และข้อมูลข่าวสารก่ยท,ทั้งหลายตั้งแต่ต้นน้ำตาน้ำปลายน้ำที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรมของประเทศแต่รับรู้รับทราบและเกิดมุมมองมันมางเพื่อจะไปกํกปาหนดกลยุทธ์ของการปราาับตัวภาษานาบริหารเรียกว่าการชี้ช่องเราจะชิดช่องให้รวยหจรือจนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง และตอบตัวได้มากน้อยแค่ไหนในการก้าวต่อไปของธุรกิจเกษตรที่ผมขึ้นหัวข้อไว้ได้ว่า next s e p ธุรกิจเกษตรไทยสู่อำนาจทางอาหารโลกนั้นัเพราะว่าผมมองเห็นแสาพผ้าผากเกษตรของไทยจะาายกราใหม่หก็คือสถาบันพัฒนาวิทยาชีพ อาชีพเกณฑ์กอจะต้องมีศักดิ์ศรีมีโอกาสเหมือนนักกฎหมายเหมือนนักบัญชีนักธุรกิจที่ตัต้ตตงสำนกักงานที่ปรึกษาธุรกิจและกฎหมายเราจะให้มีสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตรเพราะระบบของการพรรดาวิชาชีพกับพัฒนาวิทยากาสตรเนี่ยมาคู่กันในโลกนี้เราจึงร่วมมือในการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เป็นด้าปรา์เกษตร มีความรู้ความชำนาญผ,ผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในสายของวิชาชีพโดยสาขานควิชาชีพอันนี้ล่วมกับสำนักงานโยกนุเตร์นะครับเป็นองค์การมหาชนมันเหมือนระบบ iso ของการพัฒนาสมัยกรอนเยและวิทยาฐารนาี่ได้ใช้ได้ทั่วโลกอยากปลูกสับปะรดอยากปลูกชมพู่อยากปลูอออกกล้วยหอมกองไ่บรีคุณต้องจ้างเราในลักษณะของที่ปรึกษาพิเศษครับไม่ใช่วันละสามร้อยห้าร้อยจ้างเหมือนที่ปรึกษาทางกฎหมายและธุรกิจ นี่คือระบบใหม่ที่เราสร้างโอกาสใหม่ให้กับธุรกิจและธุรกิจใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น